สถานการณ์น้ำท่วมพัทลุงน้ำป่าหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่ โดยในอำเภอกงหราชาวบ้านกว่าร้อยครัวเรือนถูกตัดขาดขณะที่สถานศึกษาสั่งปล่อยเด็กกลับบ้านตั้งแต่บ่ายเพื่อความปลอดภัย วันที่ สิบหก ธันวาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ริมเทือกเขาบรรทัดอำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์ และอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงว่ายังมีฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร และถนนในพื้นที่ดังกล่าวหลายแห่งโดยเฉพาะ บริเวณบ้านท่าเหนาะรอยต่อตำบลคลองทรายขาวกับตำบลชรัตอำเภอกงหรามวลน้ำป่าสีแดงขุ่นได้หลากเข้าท่วม และไหลเชี่ยวทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านดังกล่าวกว่าหนึ่งร้อยครัวเรือนติดกระแสน้ำป่าอยู่ภายในบ้านไม่สามารถออกมาข้างนอกได้ ในขณะที่มวลน้ำจากอำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์ได้ไหลลงสู่พื้นที่อำเภอเมืองพัทลุงไปท่วมขังในพื้นที่หมู่ห้าตำบลปรางหมู่ อำเภอเมืองพัทลุงระดับน้ำท่วมสูง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร และเอ่อท่วมถนนสายพัทลุง ควนขนุนระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตรแต่รถเล็กยังสามารถสัญจรไปมาได้ อย่างไรก็ตามจากการที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่พัทลุงติดต่อกันหลายวันนั้นขณะนี้มีพื้นที่น้ำท่วมขังแล้ว หก อำเภอ ยี่สิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่บ้านประชาชน ได้รับความเดือดร้อนเกือบ หนึ่งหมื่น ครัวเรือนด้านนายสมควรปล้องอ่อน นายอำเภอกงหราพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ตำบลชรัตตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหรา เนื่องจากกระแสน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดได้มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเตรียมพร้อมอพยพชาวบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้นสถานศึกษาในพื้นที่อเมืองพัทลุงอำเภอกงหรา และอำเภอศรีบรรพตได้ถูกสั่งปิดจำนวนหลายแห่งล่าสุดในตอนบ่ายวันนี้สถานศึกษาทั้งระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา และอาชีวศึกษาในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงได้สั่งปล่อยนักเรียนนักศึกษากลับบ้านเนื่องจากยังมีฝนตกหนักมาอย่างต่อเนื่อง และเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อนักเรียน